สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันนะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot นะคะ วันนี้พลอยมาอ่านดวงความรักให้กับชาวราศีกันนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลานะคะ เป็นความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นอยู่ขณะนี้นะคะ ใครไม่มีประเด็นใครความรักดีอยู่แล้วให้ข้ามคลิปนี้ไปเนาะ เป็นเรื่องราวประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ นะคะ พลอยแบ่งวันที่แบบไทย คุณสะดวกดูแบบตะวันตกก็สามารถดูได้นะคะ แบ่งวันที่ไว้ให้ใต้คลิปนี้ คุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลย เป็นเรื่องราวแค่โดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ พลังงานของหน้าไพ่ก็สามารถสลับกันได้ด้วยนะ ถ้าอยากให้เป็นดวงส่วนตัวของคุณแอดไลน์มาพลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกนะคะ ก็เข้ามาสอบถามเวลากันได้ราคาค่าครู สามสิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หกสิบ นาที ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ก็มาสอบถามเวลากันได้นะคะ เรื่องราวพวกนี้อย่างที่บอกนะคะ สามารถสลับกันได้ด้วยนะคะ มาดูกันค่ะ เรื่องราวของชาวราศีกันคุณเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ อืม ขอดูเรื่องราวของชาวราศีกันค่ะ ตัวตนนะคะ ไพ่เอ่อใบแรก Temperance นะคะ ห้าดาบ เอ่อ King ดาบ สามดาบ <laughs> อะไรเนี่ย แล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วย อ่ะ มาดูกันนะ ไพ่ใบแรก Temperance นะคะ เรียงงี้ดีกว่านะคะ อ่ะ ผิดใบนะ ใบแรก Temperance นะคะ ไพ่ของชาวราศีธนู คุณชาวราศีกัน คุณอาจจะมีปัญหาประเด็นกับชาวราศีธนูอยู่นะคะ แล้วก็ไพ่ของธาตุลมดาบขึ้นมาเยอะเลยนะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ไพ่ของถ้วยนะคะ ก็เป็นกรกฎ พิจิกมีนนะคะ โอเค ธาตุน้ำนะคะ ทีนี้มาดูกันไพ่ของชาวราศีกัน ไพ่พลังงานหลักตัวตนของคุณได้ไพ่ Temperance นะ คุณอยากจะติดต่อสื่อสาร คุณนะคะ เป็นไพ่ของการติดต่อสื่อสาร การปรับเปลี่ยนพลังงาน การที่อยากจะ balance แล้ว อยากจะมาปรับความรู้สึกความสัมพันธ์กันแล้วนะคะ ชาวราศีกันคุณอยากติดต่อแล้วนะ คุณอยากจะกลับไปง้อ คุณอยากจะกลับไปพูดคุย หรือให้เขามาง้อคุณแล้วนะ ไพ่ของเอ่อ Temperance เป็นพลังงานหลักนะ ไพ่ในความคิดของคุณนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนมีใครอะเดินหันหลังให้คุณไปนะ หรือตัวคุณเองเหนื่อยกับความสัมพันธ์แล้วคุณหันหลังออกมาเป็นความคิดนะ แต่มองว่า ถ้าเป็น Temperance มาเป็นพลังงานหลักตัวคุณเองเริ่มมองหาแล้วว่าคนที่หายไปเนี่ยเขาหายไปไหน ถ้าพลอยมองนะ จากการที่คุณอยากปรับ คุณอยากจะ balance ความรู้สึกแล้วอะพลอยมองว่าตัวคุณอาจจะไม่ใช่คนที่เดินหนีไปแล้ว ตัวคุณอาจจะเป็นคนนี้ คนที่อ้าว พอเราอยากจะติดต่อแล้วเราเริ่มจะมองหาแล้วว่าเขาหายไปไหนนะคะแต่ในความจิตใต้สำนึกของคุณ คุณยังอยากที่จะเอาชนะอยู่นะ คุณยังอยากที่จะเอาชนะอยู่เลย ชาวราศีกันนะคุณบางทีคุณรู้สึกว่ามองถ้ามองกลับกันอีกด้านหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์ในความคิดนะ คุณอยากคุณคิดที่จะเดินหนีนะแต่ก็จริงๆพลังงานคุณยังอยากมีเขาแหละ แต่ก็เหนื่อยอ่ะอยากจะพักอยากจะเดินหนีกับความสัมพันธ์นี้นี่คือความคิดเนาะแต่ทีนี้จิตใต้สำนึกแรงปรารถนา คุณเองก็ยังถือเขานะ ถือไว้แต่มันมีพลังงานของการต่อต้านอยู่ มันมีพลังงานที่ความรู้สึกจิตใต้สำนึกว่าคุณก็อยากเอาชนะ คุณก็มีอีโก้ คุณก็มีความเป็นตัวเป็นตนของคุณเหมือนกันนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอกับรักสามเศร้าอย่างที่บอกนะ ปัญหาพวกคุณมันอาจจะไม่ใช่รักสามเศร้าเสมอไปนะหรือมันอาจจะเป็นก็ได้ แต่ว่าพลอยมองว่ามันเป็นปัญหาที่มันมันเรื้อรัง มันเป็นปัญหาที่เจ็บปวด มันเป็นปัญหาที่เคลียร์กันไม่จบไม่สิ้นสักที ความสัมพันธ์นี้มันเจ็บปวด ความสัมพันธ์นี้มันมันค่อนข้างเอ่อเป็นอะไรที่บาดแผลที่มันไม่สามารถ เอ่อเคลียร์เคลียร์ให้มันมันได้ชัดเจนสักทีนะคะ แต่มีพลังงานของในอนาคตเกิดขึ้นว่าหนึ่งถ้วย จะมีการเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ หันกลับเข้ามานะ มันหันกลับเข้ามาค่ะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ฉะนั้นพลอยว่า Temperance กับหนึ่งถ้วย พวกคุณยังจะได้สื่อสารกัน ยังอยากอยากอยากที่จะมีกันและกันนะคะ ในอนาคตมีการเริ่มต้นแล้วแหละ เริ่มต้นกันว่า ชาวราศีกันอาจจะไปขอโอกาสไปหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ให้ หรือจะมีคนที่หยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ให้มานะ แต่ว่าชาวราศีกันยังอยากที่จะชนะอยู่เลยนะคะ ยังคงเคลียร์กันไม่ได้อยู่หรอกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะเกี่ยวข้องกับ ความรักสามเศร้าก็ได้นะคะ อืมสิ่งที่คุณเจอมานะ ชาวราศีกัน ทีนี้มาดูคู่กรณีของคุณล่ะคะ คู่กรณีของชาวราศีกัน เขาเป็นยังไงคะ คู่กรณีของชาวราศีกันตอนนี้เขาเป็นยังไงอยู่ เขาเป็นยังไง ขอดูหน่อยค่ะ เรื่องราวของเขานะ โอ้ยดูดิ <laughs> เห็นไหมไพ่ห้าดาบขึ้นมาเป็นตัวตนของเขา เออมีไพ่ของหนึ่งเหรียญขึ้นมา หกเหรียญแล้วก็ The Star นะคะ The Star แล้วก็ The Sun นะคะโอ้ยใบสุดท้ายได้การเริ่มต้นเหมือนกันเลยเห็นไหมคะ ได้การเริ่มต้นนะคะ อาจจะอาจจะอายุต่างกัน มีคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีคนที่เป็นเด็กหรือคนที่อายุห่างกันได้นะคะ เพราะว่ามีไพ่ของเด็กขึ้นมา The Sun เนาะอ่าแล้วก็ไพ่ของธาตุดินมังกรพฤษภกันนะธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ อ่าไพ่ The Star ไพ่ The Star นะคะ อืม ก็เป็นไพ่ที่เป็นชาวราศีกุมได้นะคะ โอเคค่ะ ราศีไหนก็ได้อย่าไปซีเรียสนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวโดยรวมนะคะ ทีนี้ไพ่ ตัวตนของชาวคู่กรณี คู่กรณีคุณได้ไพ่ห้าดาบ ห้าดาบมันบ่งบอกถึงเมื่อกี้ชาวราศีกันก็ได้เนาะ ทีนี้ไพ่มันค่อนข้างเชื่อมกัน คู่กรณีเขาเองอาจจะรู้สึกว่า ชาวราศีกันถ้าคุณเป็นคนที่เดินหายไป เขาก็เริ่มมองหาคุณแล้วนะนะเหมือนกันเลยเห็นไหมคะ แต่ถ้าคุณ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 เป็นคนที่ทำนะ คนคนนั้นนะอาจจะเดินจากคุณไป แต่ถ้าคนเขาคนนั้นเขาก็เริ่มที่จะมองหาชาวราศีกันแล้ว แต่ถ้ากลับกันเขาเองรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์ เขาอยากจะพัก เขาอยากจะเดินหายไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ถามว่าในความคิดเขานะ เพราะว่าเขาเริ่มมองหาคุณแล้วล่ะชาวราศีกันนะ เขาเริ่มมองหาแล้วนะ มองกลับกัน เพราะว่าอะไร ความคิดเขายังอยากถือไว้อยู่เลย ยังอยากที่จะได้รับสิ่งนี้อยู่เลย ยังอยากที่จะถูกถูกยื่นความสัมพันธ์ เขาเริ่มมองหาแล้วนะ ถึงมันจะรู้สึกว่าเหนื่อย ถึงมันจะรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ควร ไม่ควร เอ่อ ไม่ควรอยู่ในความสัมพันธ์ มันเหนื่อย มันรู้สึกแย่ แต่ก็ในความคิดก็ยังอยากถือกันไว้ ยังอยากที่จะ เอ่อ ไปกับความสัมพันธ์ ที่ถือไว้อยู่เนี่ย ก็ในความคิดเขาอะ เขาก็ยังอยากที่จะถือคุณไว้ ยังอยากที่จะมีคุณ ยังอยากได้ ได้รับโอกาสก็ได้นะ ถ้า ถ้ามองกันมันอาจจะสอดคล้องกับไพ่ของคนที่ยืนเนี่ยว่า โอ๊ย เขาหายไปแล้วนะ เขาจะกลับมาไหม นี่คือ นี่ นี่คือการ เริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่หายไป และเขาคิดว่าเขาอยากได้รับสิ่งนั้นกลับมานะ นี่คือความคิดของเขา แล้วแรงปรารถนานะ จิตใต้สำนึกเขายังบอกว่าเขารอนะ ถ้ามองเป็นการรอเขารอจริงๆนะ รอการได้หยิบยื่นอะไรมานะ อาจจะรู้สึกว่าคุณนะ ชาวราศีกันคุณอาจจะไปพบเจอผู้คนมากมายหรืออะไร แต่ว่าวันเนี้ยเขารู้สึกว่าเขารอแล้ว รอ รอการได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ จิตใต้สำนึกของ ของเขาบอกว่าเขาก็รอนะ เขาอยากได้รับโอกาส เขาอยากได้รับการ การตอบกลับมานะคะ ฉะนั้นไพ่ของการรอมันก็เกิดขึ้นนะ หรือถ้าเขาเป็นนักบุญนะ ถ้าไพ่ของ เอ่อ ไพ่ของคนที่มันสลับกันได้นะ มันเป็นการที่แบบว่าเขารอโอกาส เขารอการกลับมาเห็นไหมคะ ไพ่ของการที่มันเหมือนได้รับโอกาสเนี่ยทั้งอยู่ในความคิดแล้วก็อยู่จิตใต้สำนึกของเขานะ เดอะสตาร์มาในอดีตของ เอ่อ คู่กรณีของชาวราศีกัน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เอ่อ รักอิสระนะ แล้วก็เปิดเผยเป็นคนของสังคมอะ เป็นคนของสังคม ชอบทำนู่นทำนี่นะ ชอบไปนู่นไปนี่นะ เดอะสตาร์มันเป็นเหมือนไพ่ ไพ่พวกดารา ยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็บ่งบอกถึงว่า เอ่อ ความรู้สึกของเขาอะในอดีตที่ผ่านมานะ เป็นไพ่ของอดีตของเขา เขาก็เป็นคนที่ก็เจอกับเรื่องราวที่ เจอกับเรื่องราวที่จะบอกว่ายังไงนะ จะบอกว่า มันเป็นไพ่ของ เอ่อ การที่เขาเป็นคนของสังคมมากๆมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์แล้วจนในที่สุดอ่ะมันเหมือนมีใครที่ทิ้งเขาไปมีใครบางคนที่รับไม่ได้กับสิ่งที่เขาทำมาแล้วอ่ะเอออาจจะให้ความสำคัญไปกับสิ่งนู้นสิ่งนี้จนวันนี้มันมีคนที่เดินหนีเขาไปในไพ่ตัวตนเขาก็เริ่มที่จะมองหาคนคนนั้นให้กลับมาในความสัมพันธ์แล้วนะทีนี้ไพ่ The Sun พลอยว่ามันมีการเริ่มต้นใหม่นะเรื่องราวของ The Sun เกิดขึ้นนะ The Sun เป็นไพ่ของเด็กเป็นไพ่ของการเริ่มต้นแสงอาทิตย์ที่ฉะนั้นในอนาคตของเขาคอยว่าเขาก็จะได้การเริ่มต้นใหม่นะเขาจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะอืมก็อาจจะมาเนี่ยเพราะว่าความคิดของเขายังอยากจะยื่นมาแล้วนะยังอยากจะออกมายื่นฉะนั้นมันเป็นไพ่ของเห็นไหมอืมมีสิทธิ์ที่จะกลับมาเริ่มต้นกันนะคะเขาว่าอาจจะนึกถึงคุณอยู่ก็ได้นะชาวราศีกันตอนนี้ ทีนี้มาดูไพ่ของเอ่อ คุณชาวกัน คุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับเขาอยู่กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นขอเจาะความคิดของชาวราศีกันหน่อยค่ะ ชาวราศีกันคุณรู้สึกนึกคิดอะไรอยู่คะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือคุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับเขาอยู่คะตอนนี้ สามเหรียญ สองดาบ อืม ไพ่ของชาวราศีพฤษภขึ้นมานะคะจะเป็นใครก็ได้เนาะทีนี้ไพ่ของ Hierophant ขึ้นมาด้วยไพ่พระนะคะไพ่ไพ่ของ Hierophant ไพ่ใบแรกบ่งบอกถึงการอยากกลับไป ชาวราศีกันคุณยังอยากจะติดต่อยังอยากจะพูดจะคุยหันหน้ากลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์มาตกลงกันนะคะแต่คุณก็ยังมีความลังเลกับสิ่งที่เกิดขึ้นจะทำจะเอาไงดีจะเป็นคนที่เราเราจะติดต่อไปดีหรือเราจะรอให้เขาติดต่อมาดีเราจะอยู่เฉยๆหรือเราจะทำยังไงเป็นความลังเลเกิดขึ้นในตัวตนของคุณนะในเรื่องราวของความคิดของคุณนะชาวราศีกันในใจหนึ่งก็อยากที่จะไปพูดไปคุยแหละอีกใจหนึ่งฉันก็ควรจะนิ่งไหมเพราะว่าเห็นไหมคะ ไพ่ของตกสองดาบอยู่ตรงกลางนะคะไพ่ของการพูดคุยการ พูดคุยหันหน้ามาพูดคุยกันดีไหมหรือเราจะนิ่งเราจะเงียบเหมือนไพ่พระนี้นะฉะนั้นชาวราศีกันคุณอาจจะกำลังลังเลอยู่ว่าฉันจะเป็นคนที่พูดก่อนฉันเป็นคนที่เข้าไปก่อนหรือฉันจะรอให้เขาเข้ามาเองดีเพราะว่าฉันนั่งอยู่นิ่งๆฉันก็อยู่ของที่ฉันเดิมฉันประจำอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะมีความหนักแน่นฉันคิดว่าฉันชนะอยู่แล้วแหละเพราะว่าไพ่พระเกิดขึ้นใบที่สามฉันหนักแน่ฉันรู้ว่าฉันชนะอยู่แล้วแต่ก็ลังเลว่าเออมันเงียบเกินไปนะมันมันมีไพ่ของสามเหรียญอะสามเหรียญคือการกลับมาพูดคุยมาตกลงมาสัญญากันฉะนั้นไพ่ก็บอกว่าเออ รู้ว่าฉันจะเข้าไปคุยก่อนดีนะนี่คือความรู้สึกลังเลของชาวราศีกันนะคะฉันจะติดต่อไปดีหรือว่าฉันจะรอเงียบๆอย่างนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้มาดูเขานะคะเขาคิดยังไงอยู่เขาคิดเขารู้สึกยังไงกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นรู้สึกยังไงกับชาว ราศีกันอยู่คะตอนนี้ ชาวราศีกันเองก็รู้สึกว่าเขานิ่งนะ ถ้าไพ่พระขึ้นก็รู้สึกว่าเขาก็เงียบเหมือนกัน อืม ต่างคนต่างแบบว่าอ่านฟอร์มกันอยู่นะ ตอนนี้ขอดูหน่อยค่ะว่าและเขาล่ะ เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวนี้ แล้วก็รู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศีกัน อ้าว ขึ้นไพ่สองดาบมาเหมือนกันเลยนะ <laughs> คล้ายๆกันแหละ ตัวเขาเองเขาก็ยังนึกยึดติดอยู่นะ ยังรู้สึกว่ามีเรื่องเรื่องราวบางอย่างเขายังโกรธอยู่นะคะ เห็นไหม ความคำการที่เขามัดตัวเองอยู่อย่างเงี้ย มันก็แสดงว่ามันมีเรื่องราวบางสิ่งอย่างที่เขาปล่อยวางไม่ได้จริงๆนะ เขายังรู้สึก เอ่อ คลุมเครือหรือมันไม่ชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ฉะนั้นสองดาบขึ้นมาก็บ่งบอกว่าเขาเองก็มีความลังเลนะ ยังอยากจะยื่นไปหาคุณดีไหมนะ อยากจะยื่นความสัมพันธ์ไปดีไหม เขาเองก็รู้สึกรู้สึกแต่ว่าชาวราศีกันค่อนข้างหนักแน่นกว่านะ ไพ่ของชาวราศีกันคือ อ๋อ ไพ่ของไพ่ผาขึ้น ไพ่ไฮไฮโลเฟนขึ้น ฉะนั้นพระก็คือความนิ่งนะ เหมือน เหมือนพระพุทธรูปเลยเฉยมากนะ ฉะนั้นเขาเองเป็นไม้อะ ไม้เป็นธาตุไฟอะเนาะ ธาตุไฟก็ร้อนรน เขารู้สึกได้ว่าเขาก็อยากจะติดต่อดี หรือว่าเขาจะอยู่เฉยๆอย่างนี้ดี เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอะ มัน มันคาใจเขา มัน มันรู้สึกว่าเขาเองผิดเหรอฉันทำอย่างนี้ฉันผิดเหรออะไรเงี้ย เพราะว่ามีสองดาบเห็นไหม สองดาบอยู่ตรงกลางเหมือนกันเลย ไพ่ค่อนข้างเชื่อมโยงกันเนาะ ฉะนั้นเขาเองเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อยากง้อคุณแหละ อยากจะยื่นมา แต่ว่าความรู้สึกว่ารอให้คุณยื่นก็ดีเหมือนกันนะ อะไรเงี้ย มันเป็นความ ความรู้สึกคล้ายๆกันเลยนะคะ แต่ของ ของชาวราศีกันไพ่ ไพ่ค่อนข้างหนักแน่นกว่านะคะ อืม มาดูกันค่ะ ทีนี้มาดู ดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ไม่เอาดีกว่า มาดูว่า เขาคนนั้นนะคะ ขอไพ่หนึ่งใบ ไพ่ เอ่อ ไพ่ออราเคิลหนึ่งใบ ขอไพ่ออราเคิลหนึ่งใบว่าคนคนนั้นของชาวราศีกัน เขาคิดว่าชาวราศีกันเป็นอะไรในความคิดเขานะ ในความคิดเขาว่า ชาวราศีกัน เป็นยังไง เป็นคนอะไร มีความรู้สึกเชื่อมโยงกับเขาอย่างไงนะ ฉะนั้นดูว่าเขาคิดว่าชาวราศีกันเป็นอะไรสำหรับเขานะคะ ขอหนึ่งใบนะ ไพ่เก้าสิบใบขอแค่หนึ่งใบเองนะคะ อืม เป็นคนที่นะ ไพ่ของเนี่ยเงาที่กอดผู้หญิงอยู่อย่างเงี้ย เป็นไพ่ของความคิดถึงนะ ถ้าพลอยมองพลอยมองว่าเป็นความคิดถึง ถึงเขาจะไม่ได้เข้ามาใกล้ ถึงเขาเขาก็จะส่งความรู้สึกนึกถึงนะ แต่ชาวราศีกันคุณเป็นคนนี้หรือเปล่า ที่พยายามเอาทุกอย่างกันใส่เขา พยายามหันหลัง พยายามไม่ ไม่หันกลับไปมองนะ เพราะว่าบางครั้งพลอยว่าชาวราศีกันเองอาจจะมีเรื่องราวของความเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ คุณเขาก็เลยเป็นแค่เงานะ เขายังรู้สึกว่าตามนึกถึงคุณนะ คุณเป็นคนที่เขาคิดถึงนะ อยากกอด อยาก อยากอยู่ใกล้ๆนะ แต่ว่ามันเป็นแค่เงาไง เขาอาจจะเป็นแค่ความคิดของเขา เขายังอยากอยู่ใกล้ๆคุณ คุณเป็นอะไร คุณกันคุณเป็นอะไรกับเขาเป็นความสัมพันธ์ยังไงก็เป็นความรู้สึกที่เขาอ่ะนึกถึงคุณตลอดนะเป็นคนที่เขาไม่ได้ไม่ถึงว่ามันจะห่างหายเป็นกันไปแล้วแต่ความรู้สึกเขาเขาจิตใต้สำนึกของเขาลึกๆเขานึกถึงคุณนะแต่คุณเองอาจจะเป็นคนที่กันเขาหรือเปล่าเป็นคนที่ที่ไม่อยากให้เขาอยู่ใกล้หรือเปล่านะคะเพราะเรื่องราวนะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะอย่าไปเจาะลึกมากเลย <laughs> โอเคมาเข้าเรื่องเราต่อนะคะ ก็มีมโนบ้างนะคะหมอดูมโนมโนนะคะ ก็อ่านไปตามไพ่นะคะอย่าไปซีเรียสกับมันเลยนะคะทีนี้ถ้าดูว่าถ้าคุณกันคุณบอกเขาได้หนึ่งประโยคคุณกันคุณอยากบอกอะไรกับเขาคะชาวราศีกันถ้าบอกคนคนนั้นได้หนึ่งประโยคคุณอยากบอกอะไรกับเขาคะ อ๋อไพ่นี้ขึ้นอีกแล้วนะโอ้ ขึ้นเก่งนะคะขึ้นเก่งแสดงว่าพลังงานค่อนข้างสำคัญนะคะค่อนข้างสำคัญขึ้นมาสามรอบแล้วคุณกันคุณเองก็เริ่มมองหาเขาแล้วใช่ไหมคุณก็อยากบอกเขานะว่ากลับมาได้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวร้องเพลงแล้วไปร้องเพลงแล้วนะกลับมาได้หรือเปล่าคุณกันคุณก็รู้สึกถึงเขานะบางทีคุณเองรู้สึกเหนื่อยก็ได้นะรู้สึกว่าคุณมีภาระมีเรื่องราวบางอย่างอยากจะเล่าอยากจะบอกเขานะถือไว้เต็มมือเลยอยากจะบอกเขาแต่คุณเป็นคนที่ถือดาบไว้เต็มมือดาบคืออารมณ์นะฉะนั้นคุณกันคุณเองเห็นไหมเมฆหมอกมันเป็นเรื่องของอารมณ์ที่เออไม่ใช่อารมณ์สิมันเป็นเรื่องของธาตุลมอ่ะเป็นลมอ่ะไพ่ไพ่ดาบเป็นลมอ่ะนะฉะนั้นถ้ามองอย่างเงี้ยคุณเองอาจจะมีอีโก้มีทิฐิคุณอยากให้เขากลับมาแต่คุณก็ไม่ทำอะไรอ่ะแค่ยืนมองแล้วก็รอนะคะถ้าคุณบอกเขาได้กลับมาได้หรือเปล่านะตัวคุณเอง ยังรู้สึกถึงเขาอยู่ตลอดนะคุณเองยังรู้สึกถึงเขาอยู่ตลอดแต่คุณกันคุณมองเขาว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือเปล่าเขาเป็นคนที่เอาแต่ตัวเองหรือเปล่าสิ่งที่คุณรับไม่ได้ในตัวเขานะถ้าคุณบอกเขาได้คุณบอกว่าเอออย่าทำอย่างนี้เถอะนะอย่าอย่าอะไรแต่ว่าการที่เป็นไพ่อย่างเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกถึงเขาคุณอยากบอกเขาก็ได้ว่าถ้าถ้าไม่ใช่คำว่าเห็นแก่ตัวหรือเป็นอะไรที่คุณพลอยมองว่ามันเป็นความรู้สึกของคุณอะว่าบางทีอะความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมีอะไรบางสิ่งอย่างที่เขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับตัวเองเกินไปรักตัวเองมากเกินไปหรือเปล่านะปล่อยวางลงบ้างก็ได้นะให้ความสำคัญกับคุณบ้างชาวกันคุณอาจจะรู้สึกอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ เอ่อความรู้สึกว่า เขาเงียบหายไปจริงๆคุณเริ่มรู้สึกว่ากลับมาได้ไหมเพราะไพ่เนี้ยมองมองตามไปอ่ะกลับมาได้ไหมมองกลับมาได้ไหมแล้วก็ไพ่ของ เดอะ เอ่อไพ่ของชาวราศีสิงห์ได้นะคะสเตนเข้ามานะคะฉะนั้นบอกว่ากลับมาความสัมพันธ์ถึงแม้มันจะวนๆเวียนๆก็กลับมามาปรับกันนะคะความสัมพันธ์ของพวกคุณคุณเองก็อยากบอกเขาว่ากลับมาปรับความรู้สึกปรับความเข้าใจกันอีกได้ไหมนะคะฉะนั้นนี่คือความสิ่งที่ชาวกันอยากบอกนะอย่าสร้างกำแพงเลยอย่าปิดกั้นกันมากเกินไปเลยหรือหรือถ้าคุณเป็นคนเห็นแก่ตัวคุณลดลงบ้างได้ไหมอ่ะ คุณลดลงสิ่งนั้นลงบ้างได้ไหมนี่คือชาวกันอยากบอกนะคะ อืม ชาวกันนะคะ ชาวกันเป็นไพ่ของธาตุดินนะ ธาตุดินอะไรที่เป็นไพ่ที่แบบว่าถ้านิ่งก็นิ่งนิ่งนะคะ อืม มาดูค่ะ เออ แล้วเขาล่ะคะ ถ้าเขาบอกคุณกันได้หนึ่งประโยค มันเป็นไพ่เหมือนคนที่คิดถึงกันนะ เพราะไอ้มองว่ามันเป็นปัญหาที่ทะเลาะกัน นี่อาจจะทะเลาะกันยาวนานมาแล้วยังไม่ยังไม่ดียังไม่พูดกันลงตัวเลยก็ได้นะ ขอดูหน่อยค่ะ เขาคนนั้นอยากบอกคุณกัน เขาอยากบอกคุณกันว่าอะไรคะ สามถ้วยเห็นไหม การกลับมา แต่ถ้ามองว่าคนใดคนหนึ่งมีเรื่องของบุคคลที่สามได้เหมือนกัน แปดถ้วย The Hermit <laughs> ไพ่ของชาวราศีกันขึ้นนะ ไพ่ของชาวราศีกันขึ้น เห็นไหม เขาอยากบอกชาวราศีกันเหมือนกันว่า อ่ะ ถ้ามองว่าเป็นไพ่ของการหันกลับมาก็ได้นะ จิตใจพวกคุณอาจจะตรงกันก็ได้ อยากจะกลับมานะ ความสัมพันธ์ที่มันห่างเหินกันเนี่ยกลับมาได้ไหม อย่างเงียบงันขนาดนี้ เพราะชาวราศีกันพลอยบอกแล้วเป็นธาตุดิน เป็นไพ่ของฤาษีด้วยนะ อ่า เป็นไพ่ของฤาษีก็คือความเงียบนะ ฉะนั้นชาวราศีกันคุณอย่างเงียบเกินไปได้ไหม คุณ คุณหันกลับมานะ มา มา มาเจอกันได้ไหม มาพูดมาคุยกัน หันหน้ามา มากันมาเนี่ยเห็นไหมคะ หันหน้าเข้ามาหากันได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ไพ่ของแปดถ้วยอะเงียบเกินไปแล้วนะ เออ หายพักนึงแล้วนะ หายไปพักนึงแล้วยังเงียบต่อเลย เพราะว่าไพ่ของชาวราศีกันขึ้น ชัดเจนมากนะ เพราะว่าความรู้สึกเหมือนตรงกันอะ พลอยว่าเป็นเรื่องของการทะเลาะกัน มีปัญหากันมากกว่านะ อืม ทีนี้มาดูค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับชาวราศีกันหน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำชาวราศีกันควรรู้ควรทราบอะไรกับความสัมพันธ์นี้อีกไหมคะ อืม ไพ่ของความคิดถึงการรอคอยอยู่ตรงนี้ เราก็อยากเอาชนะนะคะ ไพ่ของชาวคุณกัน คุณลดบ้างก็ได้นะ พลอยว่าไพ่นักรบอะ ชาวกรกฎได้นะคะ ชาวกรกฎไพ่ของ The Chariot นะคะ อืม จะบอกว่ายังไงอะ สามดาอาสามไม้เท้าอ่ะ การรอคอยอยากเจออยากพูดอยากคุยนะ การรอคอยแบบคิดถึงด้วยนะ ยืนเฝ้ามองเนี่ย มันเหมือนมันมีไม้อ่ะ มันหายไปอันนึงใช่ไหม มันขาดไป มันเหมือนบ้านอ่ะ มันต้องมีสี่เสาใช่ไหม มันเหมือนมันหายไปเสาหนึ่งอ่ะ มันก็เลยเหมือนความขาด การรอคอย ถ้ากลับมามันเหมือนการเติมเต็มอ่ะ อ่า ฉะนั้นคุณ คุณคิดถึงเขาแหละ ชาวราศีกันนะ คุณคิดถึงเขา คุณอยาก อยากเจอ อยากพูด อยากคุย แต่ในความรู้สึกคุณ The Chariot อ่ะ คุณยังอยากที่จะเอาชนะ เพราะคุณเป็นนักรบไง คุณไม่อ่อนน่ะ เออ คุณไม่อ่อนน่ะ คุณ ทั้งๆที่คุณก็อยากจะยื่นกลับเข้าไปนะความสัมพันธ์ยังอยากจะไปง้อแหละ อยากจะพูดอยากจะคุย แต่ในความรู้สึกพลอยว่าคุณน่ะอยากให้เขาง้อคุณมากกว่านะ ถ้าลดได้ก็ลดเนาะ ถ้าคิดถึงกัน คุณควร คุณก็ควรจะลดอย่างที่บอกนะ ถ้าต่างคนต่างคิดถึงควรจะลดอีโก้ลงนะ อย่าเป็นนักรบตลอดเวลาเลยนะ อย่าเป็นนักรบกับทุกเรื่อง อย่า อย่าต้องชนะไปซะทุกอย่างอะค่ะนะ ทั้งๆที่ว่าเออ รู้สึกถึงกันแหละนะ อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะมีเรื่องราวความทุกข์ความสุขเล่าให้ฟังก็ ฉะนั้นถ้าลดลงได้ก็ลดลงนะคะ อย่าไปต้องการเอาชนะอย่างเดียวเลยอะค่ะ เนาะ บางทีคนเราก็แพ้ได้เหมือนกันนะคะ ถึงเป็นนักรบก็ไม่ใช่ว่าจะรบชนะเสมอไป ฉะนั้นจิตใจอยากชนะ แต่ว่าบางทีคุณ บางทีเหตุบางเหตุมันก็ต้องทำให้เราแพ้ได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับชาวราศีกันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะ อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเนาะ พลอยปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้ว ราคาค่าครูก็อยู่ใต้นั้นนะคะ เรื่องราวของไพ่ก็สลับกันได้ด้วย อย่าไปซีเรียสนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ